ในปี2003นี่เขาสังเกตเห็นว่าจำนวนนักกรที่ขอออกจากเปลี่ยนพนักงานอักกรเห็นว่มมีจำนวนลวงลายสมควรทั้งยู่ศูนกลางและทองทิ้นขั้นถาหากมีพนักงานออกลายนี่ก็จะมีผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าทีว่วงานของพวกเขาเงินเดือนหน่อยลายพวกเขาค่อยู่บัลอดสุดท้ายก็ต้องออกมาเหตุอย่างอื่นก็จะให้เหตุเบยกแนวคิดนองเขาให้มันดีฮะแล้วพรเขาสังเกตบงว่า แข่งงานที่กลับมาจากต่างประเทศเขาบริคือเก่าะับตตังแต่ซับปปอเล่าประเสิริฐกับปัญหาเศรษฐกิจการเงินอย่างหนักมาต,ต,ตั้งแต่ต้นปี2 0 2 2ค่าคลองสีบในซับปปอเล่ากระปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างตัวเนื่อง ดังเห็นได้จากอัตราเงินเฟ้อเล่าที่เริ่มจาก6.2 5เปอร์เซนในเดือนมกราคมปี2022เพิ่มขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่41.26เปเซในเดือนกุมภาพันธ์ปี2023และในเดือนตุลาที่ผ่านมากระลดลงมาอยู่ที่5 8 3เปอร์เซ็นต์งถือวายังอยู่ในระดับสูงส่วนค่าเง,งินกีบเล่าก็ยังบม่มีทาที่ว่าจะดีขึ้นนับวันนาบอนคาลงอย่างต่อเนื่อง ึ่งทเทียบเงื่นขีบเล่ากับเงืนบาทไทยที่เป็นเงื่อนตาต่างประเทศสกุลหลักที่ภาษาซส้เล่าใส่กันเป็นส่วนใหญ่ภายในสภาวะเล่าพบว่าตามตัตาแลกเปลี่ยนของธนาคารพงศวรร์นในวันที่9พฤศจิกาย2563ธนาคารพงศวรร์ขายเงืนบาทไทยออกในากราคา657.1เจีบต่อ1บาทเงื่อนขีบเล่าอ่อนค่าลงแหลว88.1เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับต้นปีที่ผ่านมา การอ่อนค่าของเงินเกลียได้ส่งผลกระทบต่อชสีวิตการเป็นอยู่ของภะชาสนเล่าอย่างหนักพนักงานรัฐกรสันผู้หน่อยผู้ที่มีเงืนเดือนหน่อยก็ได้หาผลกระทบเหนียวบ่แตกต่างกันของเงินเดือนหรือเงินไลห่หาบที่เคยใส่เรียงปากเรียงทองของคนในขอบขวัวในแต่ละเดือนกระโตเขาสู่ผ้าวะบ่สมดือนหรือเบาอีกอย่างหนึ่งก็คือมีไลห่หาบหน่อยกว่าไลา่ใจและไล่ใจกรนนับวันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย พอเงินเดือนเท่าเกา่าแต่มูลค่าของเงินเก็บเมื่อเทียบกับค่าคลองเสียบในปัจจุบันแม้มีค่าลดลงตัวอย่างเซนเงินเดือน2ล้านเก็บในปลายปี2 0 2 1ถ้าเทียบกับเงินบาทไทยแม้ยู่ประมาณ6000บาทแต่มาถึงปัจจุบันในเดือนพฤศจิกียนปี2023เงินเดือน2ล้านเก็บขีดเป็นเงินบาทไทยแม้เหลือประมาณ3,000บาทต่อเดือนทานั้น จากบัหฑาตเก่ามากบ่าวาจะเป็นปราชาชส่วนหรือคนของภาครัฐบาลผู้ที่มีไายได้น้หนยทุกคนต่างกระดิลลรนหาทางออตวรอดเพื่อปากทองของตัวเองและครอบครัวตามวิธีที่เหตุใดบางคนปลูกผักเลี้ยงสัตว์หาเครื่องปลาคล้องดงบางคนห้าสบเสริมบางคนซือ้อบวหยกระจำใจต้องล่าออกจากเบียกงานและถิมบานทิมเมืองหนีไปหาเวียกเห็นงานทำอยู่ในต่างประเทศเพื่อให้ได้เงินส่งกลับมาเลี้ยงครอบครัวที่อาศัยอยู่ในสปบอเล่า ซึ่งบอดีวาบัญหาเศรษฐกิจการเงินทีซอปปอรเล่ากำลังประเซิญอยู่ก็กำลังเปิดเผยหิหูวาซอปปอรเล่ากำลังเกาเข้าสู้ภาวะการเป็นรัดลมเร็วพอตลอดระยะเวลาเกือบ2ปีภาครัฐบาลเล่าแมีนบอสามาตถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ซัมบอนนำปชาชนรวมทั้งคนของภาครัฐบาลที่เป็นคนรุ่นใหม่ต่างกับผ้ากันหนีไปต่างประเทศเพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้ตัวเองและครอบครัวส่วนภาครัฐบาลก็ต้องประเซินกับปัญหาการขาดทรัพยากรมนุษย์ ขาดค้นสวยครับเคลื่อนเวียนงานการเมืองแนวขิดต่อกับปัญหาเรื่องเียบรรดาสมาชิกสภาองศาสตร์หลายคนต่างพากันแสดงความเป็นห่วงและอยากให้ภาครัฐบาลเล็งแก้ไขดังที่ทานข้ามประชิ์เทพวงศ์ซาสมาชิกสภาองศาสตร์จากแขวซเซกลองได้ลูกขข้นแสดงความคิดเห็นในสภาองศาสตร์ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนหนึ่งวา้าบเจ้าเวงแล้วคาโครงสี่ปัจจุบันนี้คนคนหนึ่งจะเป็นคนโสดยังว่าันมีครอบครัวนี่นะ มือหนึ่งนี่ค่าเสียใจนี่แมนหนึ่งแสนกี่สามสิบมือนี่เก็อบสามล้านน,นนะเนาะถักคู่พวเมียนี่ท่านเป็นพนักงานหลัดเมื่อสองคนนี่มีลูกมีเต่าเด็กหน่อยในหน่อยนี่จิกบกคุ้มกินแล้วนะตัวนี้มันหนาวิตกที่สุดมันมีวิธีออกบ่แมนยุดอกรัฐบาลวะหลังจากม้งการแบบปลูกพักปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ื่อสวยแก่ไขชีวิตเป็นอยู่ อันนั้นแม่นผู้ที่มีเงินขายมีดินมีดอนตอนหยาโดยเฉพาะแม่นคนอยู่ต่างแข้งแต่คนอยู่ในเมืองนี่อยู่หอผักชาวห้องผักอยู่อาคารจะมีนานโยบายยังไ้เขาปัจจุบันนี่โบแมนแต่พนักงานหลักพนักงานเอกชนคือกันเขามีเวียกรักแล้วเขามีเวียกเสริมแล้วก็มีเวียกพิเศษอีกจึงคอยอยู่หลอดออนอนหยงประคานกับหูนอลาลทานกับนำเสนออยู่ว่านอนปัญหาเงินมันบุกคงทีราคาสินค้ากับบุกคงทีเวลาล่างาลไปพุ่นมดมีดม,มด คนขโมนกับมีสวรรค์เขตก็กมีจำปัสักก็มีมีมัดถุกโคงเขตตั้งแต่สากสี่สโมงอยู่อยู่เมืองเขาหนะ่านแม่นคนลาวเกือบเกือบหมดตัวเลขก็รายงานอยู่ดอกว่า 3, สามแสนกว่าคนแต่ตัวจริงมันสิจักแสนพวกเขาบู้เพาะว่าส่วนรายก็บลบลีไปอันนี้แมนภาคธุรกิจภาคราฐเ,เองเกิดขึ้นกันเงินเดือนหน่อยรายพวกเขาอยู่บอดสุดท้ายก็ต้องออกมาเหตุอย่างอื่นข้าพเจ้า ได้ฮักผู้แล้วจํานวนหนึ่งว่าในปีนี้พนักงานหลัดแต่ลักคงเข็นล่าออกจํานวนหลายเพื่อประกอบอาชีพอืน่นต่อไปแล้วหลัดเท้าสิมีคนเหตุเบียหรือเ่าจะมีคนที่มาเป็นตัวแทนสืบทอดเท้าได้อยู่เ่าคนที่มีความหูความสามารถตัวนี้ครัก็ต้องบึงขึ้นอันนี้แม่ข้าพเจ้าฝากถึงรัฐบาลหาวิธีแก้ ทางนั่งบุญจันทร์จุลจักรสมาชิกสภาพิษศาสตร์จากแขวงจำปาสักก็ได้ลุกขึ้นแสดงความเป็นห่วงต่อกับประเด็นพนักงานพักรัฐบาลลาออกเป็นจำนวนหลายตอนหนึ่งวาในปีส0ง3นนี่เท่าสังเกเห็นว่าจำนวนรัฐกรที่ขอออกจากเปลี่ยนพนักงานรัฐกรเห็นว่มมีจำนวนลรงหลายสมควรทั้งย่ศูนย์กลางและทองทิ้นคัททาหากมีพนักงานออกไลายนี่ก็จะมีผลกระทบต่อการทปัญหาทีมงาน ส่วนทานไสยเดชผู้ยเยว,วงสมมาสิกสภัยทราบจากแขวงสวรณาเขตก็ได้รุกขึ้นแสดงความเป็นห่วงต่อกับอนาคตของภาครัฐบาลที่นับวันบรรดาพนักงานคนหนุ่มที่อาใส่แนว่คิดการเมืองตามระบอบสังคมนิยมได้ลดน้อยถอยลงตอนหนึ่งว่าจังหวัดติพนกระเบียกที่ข้าพเจ้าอยากว้านี้กรเบียกอันาบุคลกรอ,องหับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของพวกเขาในระยะยาวห,ห,หันมาหอดปัจจุบันนี่ก็ถือว่า พลังงานของพวกเฮารุ่นน้อยนี่ถือว่าบระยักมีแล้วสฉพาะในองค์กรที่ข้าพเจ้าสังกัดอยู่นี่ก็มันก็อยากขาดแหละเพราะว่าการสร้างคนนี่มันจะใช้เวลาวประมาณหกหาเจ็ดปีเพื่อเฮาจะใส่ได้ฮะนะเพื่อเฮาจะเหมอบเบียกมอบงานในีเขาเบียกสําคัญในีเขาเห็นฮัดนะฉะนั้นจึงว่าขั้นเฮาบอกอานาะประเมินคืนในสัญญาจังวหวะพวกเฮาเนี่ยมันกระ่างกับประเทศที่นิยม,พมเพราะพวกเฮาเดินตามสังคมนิยมเด้พนักง,งานรลักทรัมันก็ต้องลายเนี่ยนะฉะนั้นจึงว่าอยากให้พิจารณาคืนตัวนี่ยนะ นอกจากนี้กอนนาเนียในวันที่26มิถุนายนปี2003อยู่ในกล่องประชุมสภาองศาสตร์ทานเซยเดตพุยาวงก็ได้แสดงความเป็นห่วงตอนน่อแนวคิดการเมืองของบรรดาปรสาชสนุนที่เดินทางไปเฮดเวียกหาเงินอยู่ในบรรดาประเทศเซเรียพอทานยานวาบรรดาปรสาชสนุนคนรุ่นใหม่ที่ไปหาเงินอยู่ในประเทศเซเรียเมื่อเดินทางกับม,มาซอบป์ปอเลาลวจะนําเอาแนวคิดการเมืองแบบเซเรียกลับม,มาพรดังที่ทานดีกาในตอนหนึ่งวาให้เงินเพ้อ ที่มันถีบตัวขึ้นสูงส่ามันก็ส่งผลกระทบหลายด้านต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของพวกเขาต้นก็แมนเรื่องอันนี้แหละปัญหาขาแหงงานนั้นจะให้ยู่แห้งเวียกตัวนี้นี่นะเห็นอะไรสิให้เขาสามารถคงตัวอยู่ในมหาได้คันเขาบกแก้แต่หัวที่นี้มันก็สุดท้ายทานการผลิตของพวกเขาจะกลายเป็นรงงานห้างนะกลายเป็นโหงงานห้างบวแล้วก็เรื่องการเก็บพันธะอากรเงินเดือนของพวกเขาก็จะบ่ได้ แล้วก็ให้งานของพวกเฮามันกหลังไลไปนอกจากรันมันกับส่งผลกระทบต่อเวียงงานปกสปกสอเฮาอีกเพราะว่าประธานกซรอนของพวกเฮาเนี่ยก็นังพาพวกเฮาเนี่ยจะตั้งปฏิบัตินโยบายแนวทางอะนะปกการสะ์าดปกการความสงบถั่วปวงสดแต่ไม่คงว่าคนมืดถั่วประเทศเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยเป็นทหารเป็นตำรวจน้ำกัดในเมื่อให้งานทั้งออกไปมืดแล้วกำลังของพวกเฮามันก็มืดไปแล้วอาณาสนั่นจึงอยากให้แก้ไขจังคีบด่วน้ะตัวนี้นะนะแล้วนอกจากหันการแห้งานสิไปใหม่นี้ก็อยากให เห็ดเวียกแนวคิดนํำเขาให้มันดีแหแล้วก็เขาสังเกตบงว่าแท่งงานที่กลับมาจากต่างประเทศในส่วงระยะการแพร่ระบาดของโควิด19ลักษณะเขาเปลี่ยนเลยเขาบริคือเก่าเลย่ังนี่ตัวนี้เยก็สำคัญหลายหนะก็จะให้บังคืนตื้ม และในวันที่6พฤศจิกา2 0 6 3เกี่ยวกับความมั่นคงท,นท่านไสยเดชพุยวงศ์ก็ได้เสนอให้พาครัฐบาลพิจารณาควบคุมซื่อออนไลน์ภายในประเทศอย่างจรงิงจังเพื่อป้องกัน่บไ้มีการเสนอขา่าวในลักษณะใส่ให้ไปเสียภาครัฐบาลเสรงถ้าหากว่าภาครัฐบาลควบคุมบอได้ท่านก็ได้เสนอให้พาครัฐบาลปิดสื่อออนไลน์ภายในสบปล่าทั้งหมดเพื่อป้องกันบ่อยมีการโจมตีภาครัฐบาลต่อไป และอีกอันหนึ่งนี้กับเรื่องการคุ้มครองอินเทอร์เน็ตนี้ของกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารนี้ขน,นา,าดบรรดาสื่อออนไลน์ต่างๆะนาเป็นแบบชักแนวใดมันแบบว่าเอกเทศใครอยากเว้ายังกับว้าอยากโจมตีพู้ได้กระตุ้มอยากใจให้ายสีพู้ได้กระใสไปขน่ดคือแม้ทั้งขันการนำผักหลัดขันสูงกับพวกเข้าก็เป็นเครื่องเป็นนาถือเขาโจมตีะนาอันนี้ไม่เห็นให้เสียหน้าเสียตานะตัวน,นี้นะ กนกระทรวงเทคโนโลยีการสื่อสารเบ่งคื้บว่าิคุ้มครองแนวใดท่นคุ้มครองบ่ได้กับปิดซะบ่บ่ใช่คือจีนนะเขาอยากว่าเร่อนั้นเนดะ้เขาตั้งเป็นกระทรวงขักแน่เขาส่สางเป็นเว็บไซต์ให้การสื่อสารภายในของเขาเองเขาเฉดม่ได้เนละ่บ่ตัวน,นี้นะนอกก็จะให้เบ่งคืน